สวัสดีวันอังคารที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ ก็ตอนนี้เพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่ม 58 นาที ก็เกือบ 2 ทุ่มแล้ว วันนี้กลับบ้านดึกเพราะว่าทำ OT ที่ออฟฟิศ โอ้ เหนื่อยมาก แต่แล้วก็ตอนแรกอะ ว่าจะทำ โอ้ยมีหลายเมนูมากที่อยู่ในหัว แต่ว่าด้วย วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ที่ต้องตื่นเช้า กว่าเดิมอีก1ชั่วโมง ก็คือแบบว่าอ๋อเอาง่ายๆที่มีในตู้เย็นไปก่อนละกันเนาะ อะไรอย่างนี้ โอเค ตอนนี้ขออนุญาตไปเตรียมตัว เตรียมอาหารก่อนละกันค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็น2มื้อเหมือนเดิมก็คือ เช้ากับกลางวัน ค่ะ ก็จะมีอกไก่1อก แล้วก็อันนี้อกไก่1อก ก็จะมีผัดผัก ผัดผักเนี่ยก็จะเป็นผัดกะหล่ำปีกับ ผักกาดขาวเหมือนเดิมเลย แต่เพียงแค่ว่าวันนี้หั่นแครอท เป็นเส้นๆแบบนี้ ก็ในนี้นะคะ ในอกไก่1อกเนี่ยก็ผสมด้วย ซอสน้ำมันหอยนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็พริกไทย เดี๋ยวเราจะทำการคนๆ แล้วก็หมักไว้สักแป๊บนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงไปนาบกระทะกันนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับกับข้าวที่จะเตรียมไปทานพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีมื้อเช้าก็จะเป็นอกไก่ กับข้าว แล้วก็ตอนเที่ยงอะค่ะ ก็จะเป็นอกไก่เหมือนกัน แล้วก็เป็นผัดผักด้วยค่ะ ก็ตัวอกไก่อะจะหมักไว้ประมาณ 15 นาทีแป๊บหนึ่ง แล้วก็ผสมด้วยกระเทียม แล้วก็เครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆอะค่ะ แล้วก็ผัดผักก็ ปรุงอย่างที่เห็นก็มีซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊ว น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ ใส่ประมาณนี้ค่ะ นิดเดียวเอง แล้วก็ ผัดให้เข้ากัน ทุกอย่างอะค่ะ จะใช้น้ำมันตัวที่เป็นน้ำมันสเปรย์อย่างที่ให้ดูนะคะ มันดีมากเลย อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ นี่ อันนี้ก็เป็นอกไก่ ส่วนอันนี้ก็เป็นผัดผัก ก็นี่ค่ะ หลังจากที่มาแบ่งใส่ กล่องข้าวนะคะ ก็จะ ทำแบบนี้ทุกๆวันเลย ก็คือเช้า กลางวัน แล้วก็ อาจจะเป็น เย็นหรือว่ากลางวันคู่กันไปเลยค่ะ ก็จะกินประมาณนี้นะคะ แล้วก็กินกับข้าวค่ะ แล้วก็เวลาการที่แบ่งอาหารเนี่ย ก็จะแบ่งตามมื้ออย่างนี้เลย เช้ากลางวันประมาณนี้ค่ะ เพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าโอเคเช้าเราจะต้องกินอันไหน แล้วก็กลางวันเราจะต้องกินแบบไหนประมาณนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะกินข้าวคู่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนไม่มีก็กินข้าวสวยปกติค่ะ แต่ว่าเราต้อง เคร่งที่ IF ค่ะ ก็คือถ้าตัด 5 โมงเย็นปุ๊บเนี่ย หรือว่า 4 โมงเย็นก็แล้วแต่ ก็งดก็คือต้องงดค่ะ ก็คือกินได้แค่น้ำเปล่า โอเคค่ะ นี่ก็ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งวันสำหรับกับข้าวของวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้เวลา สามทุ่มสิบห้า นาที สามทุ่มสิบห้า นาทีแล้ว ก็เตรียมกับข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดครัวเก็บครัวต่ออาบน้ำเสร็จก็ประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง พอดีเลยค่ะ ก็เตรียมตัวนอนแล้วก็ตื่นไปทำงานในวันพรุ่งนี้นะคะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย ยกเว้นน้ำเปล่าอย่างเดียว หิว แต่ก็ว่าต้องอดทนค่ะ อดทนเท่านั้น โอเคค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันจน จบนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรอยากให้ลองทำก็แจ้งมาได้เลยนะ จะลองทำดูให้ โดยที่สูตรของเราจะ ไม่ใช้น้ำมัน แล้วก็จะไม่ทำให้อ้วน เดี๋ยวเราก็จะพยายาม คิดค้นวิธีทำมาให้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย